คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุก ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวน ไม่เหมาะกับผู้ชมอายุต่ำกว่า 18 ปี
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องเนทไลฟ์ PG สาวตาคมกันเช่นเคยนะคะ วันนี้เนทมาในเกม Fortune Ox นะคะ หรือเกมวัวของค่าย PG นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูตารางจ่ายเกมนี้กันเลยนะจ๊ะ ตารางจ่ายเกมนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะรูปประทัดนะคะ จะเป็นตัวต่ำสุดนะคะ แล้วก็ตัว Y หน้าวัวนะคะ จะเป็นตัวสูงสุดนะคะเดี๋ยวไปเริ่มเกมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเนทจะเริ่มที่เบส5แล้วกันนะจ๊ะ วันนี้เนทมีทุนมา 500 บาทนะคะ ไปล้างหน้า 30 หมุนกันเลยจ้า จึ๊บจึ๊บไหลเฮ้ยมาแล้ว ได้ ไปกันต่อ มาก็ได้อีกเหรอเฮ้อ 2,250 เลิศอยู่ไป ฟึบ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  ยังไง โอ้โห10 บาทเอาไปก่อน เอ้ยส้ม คูณ10สวย สวยจ้า ไปต่อจ้า จ้าลาจ้าลาตาลาจ้าดาเอ้ยอีก250สวยงาม เบส5นะ นี่แค่เบส5เองนะจ๊ะ อีก250จ้า เบส5ก็ได้กำไรอยู่เด้อ ไม่ได้ไก่กาเด้อจ้า เดี๋ยวเราไปเบส10กันเลยนะคะ ขอหมุนเองนะ ดูสิจะลงไหม ฮีสวยอ่ะ300ยังไงยังไงจ๊ะ ยังไงยังไงไม่มาไม่มา อ่าฮะ อีก15เฮ้ยยะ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  เบส50ไปเลยแล้วกัน แค่นี้ต้องชำระ นี่สวยงามครับ1,050 บาท สวยงามสวยงามสวยงาม ไปกันต่อ ชะอะชะ อะชะ อะชะชะจ้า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 สวย2,500เลิศความเลิศความปังความเลิศความปังดึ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 งอีกที มาไหม มาไหมไม่มาเบส100ต้องมาแล้วไปเริ่มเลย ฟึบ ฟึบ ชึบ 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 มา ยังไง ยังไงจ๊ะ ยังไงจ๊ะ เอาจ้า เอาหมดจ้ะ สวยงาม 5,000 นะจ๊ะ 5,000 นะจ๊ะ เอาดิ ใครจะสู้ละจ๊ะ เลิศไม่ไหว เลิศไม่ไหว วู้ย คูณ10 บวกอีก 5,000 เลิศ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 คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ได้กำไรมาประมาณ 13,000 กว่าๆนะคะ คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงไม่ได้เชิญชวนแต่อย่างใด ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ